สวัสดีครับ พี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับขอบคุณทุกกำลังใจ วันนี้ขอบคุณแม่แม่ แม่วัน ครับที่เอา เอ่อ เอาอะไรมาให้นะ กับข้าว นะครับแล้วก็ค่าอหย่างต่างๆมาให้ ครับ support ลูกตลอดเลย ถ้าได้มาแถวใกล้ๆเพิ่นก็จะเอามาให้เด้ ครับผม เดี๋ยว วันนี้มีอะไรพิเศษนะครับ จาก จากทางไกลครับ ส่งกำลังใจครับ เจ้าหน่อยที่พาพี่น้องยัง ไปที่รถบัส อาจารย์นักดนตรีนะครับอีกจะเข้า อีกจะเข้ายังสิไปบุญนะ แม่สวัสดีครับ ไปแล้ว มีเราก็มี ภารกิจนะฮะ การที่จะ สวัสดีครับ ส่งต่ออะไรสส่งต่อแนวดีๆครับ ส่งต่ออะไรดีๆให้ให้กับ อ่า ทีมอาจารย์นักดนตรี วันนี้ขอบคุณ กำลังใจแดนไกลครับ กำลังใจแดนไกลวันนี้คือ เซอร์ไพรส์มากๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นั่งอยู่นี่ครับใกล้ๆนี่ครับหลังรถพ่อกรรชัยครับ สวัสดีครับ แน่ครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไป หาอาจารย์นักดนตรีครับหัวหน้าทีม สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปหาหัวหน้าทางนักดนตรีครับ อัน อะไรนะ เอ่อ อาจารย์ทินครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ พาไปหาอาจารย์ทินครับ วันนี้มีกำลังใจจากต่างแดนครับ สองพันคะแนน กำลังใจจากต่างแดนมอบให้ อาจารย์นักดนตรีนะครับ โอ้ เอ้ย มาใส่ปะมาใส่ปะ <laughs> เอาขึ้นเดี๋ยวมาซ้ำกัน เดี๋ยวไปส่งกำลังใจให้ อาจารย์นะครับ วันนี้ ขอบคุณ กำลังใจจากต่างประเทศพี่น้องครับ จากต่างแดนเนาะเออ ส่งกำลังใจมาให้ เดี๋ยวเราจะไปรับมอบส่งมอบให้ ให้อาจารย์ สุทินแล้วก็ค่อยมาแจกแจกใจกันอีกรอบหนึ่งครับ วันนี้คือ กำลังใจล้นหลามครับมื้อนี้สุดยอดมาก สาธุพี่น้องให้ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ สุดท้ายแล้วนี่คือ พลัง เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ ที่เขามามื้อนี้ ที่ส่งมอบกำลังใจให้ อ้าวนอนรีสอร์ทอีกแล้ว พ่อกันใช่ <laughs> อยู่ไสเนาะรถบัสนักดนตรีเนาะ นี่ครับ กำลังใจครับ กำลังใจ สองพันคะแนนนี่ครับ จากแดนไกลนะฮะ สุดยอดมากนี่ครับ กำลังใจกำลังใจ ขอบคุณกำลังใจจาก จากต่างแดนนะครับ ยอดมาก อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ไสล่ะอาจารย์ทินอยู่ไส ฮะ เอาเพิ่นคือว่าเพิ่นอยู่รถบัส เด้ อาจารย์ครับ เพิ่นอยู่บ่ เอา เพิ่นคือว่าเพิ่นมาแล้ว ไม่เห็นนะ ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เป็นไร สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์เห็นอาจารย์ทินป่ะครับ
ไปอาบน้ำพูดตลาดเลยไปงานครับออนใจ
โอ้
ไปมีงานนี่ไหม
เอาจังว่ากันพี่น้องเดี๋ยวตัดคลิปครับ มาแล้วพี่พี่น้องครับ ตัดภาพมาหอดย้ำ คำคำ ครับ วันนี้มาส่งมอบกำลังใจ ครับให้อาจารย์นักดนตรีเขาครับ อยู่ที่โลตัส โลตัส โลตัส โลตัสอิหยังวะมีนบุรี <laughs> โลตัสมีนบุรี ขอไปหลายครับบอกว่าถึงนะครับ โอ้ยเนาะ นี่ครับบรรยากาศ ช่วงแรงๆ บรรยากาศช่วงแรงๆ มียังมียัง
โลตัสมอบอ
มีนบุรี
มอบอ
เอา คือได้อยู่ไป ครับบรรยากาศครับ อีกสักครู่นะฮะ อีกสักครู่เฮาก็สิทำการแสดง เออจักหน่อยนี่แหละพี่น้องครับ บรรยากาศยามตอนนี้ เอฟ ซี คือมารอเยอะมากครับ เอ เอฟ ซี มาถ่ามาถ่ามือแรงนี่นะสุดยอดแฮงครับหลายก็คือแบบ บัตรจักบาทบุบ่เห็นเห็นก็เจ้าขายบัตรจักบาท
บ่ได้สังเกตคนหลายโพด
เอาติ แม่นบ่คนหลายแล้วแม่นบ่
อุ้งอิงมาพอดี
เออนั่นเห็นบ่คนหลายเลยพี่น้องคนหลายแล้วอ่าเป็นไดสวัสดีครับ
สวัสดีมากมายไกลกองครับ
ซื้อรถมาซื้อรถมาเฮ็ดคอนเทนต์เนี่ยทำถ่ายคลิปเนาะมีแต่แนวเป็น <laughs> เออ เอฟ ซี เอฟ ซี ประกันชีวิตเออ เอฟ ซี ประกันครับ ประกันเห็นหน้าตลอดเลย อุ้ยคนนี้อีกแล้วเหรอ
ที่อีกแล้วเหรอคะ
<laughs> ใส่คุมโบส <laughs> ประกันอุบัติเหตุเนาะอันตรายเนาะช่วงขับรถยามมันอันนี้เนาะเอาเดี๋ยวตัดภาพไปตอนอันนี้ก่อนนะครับ มาแล้วครับ พี่น้องครับ
เจแปน
จัน
ครับสวัสดีครับ
พอดีมี เอฟ ซี จากต่างแดนครับเพิ่นเอากำลังใจให้นักดนตรีเฮา
ว่าโอ้ขอบคุณมากครับ
นี่สองพันคะแนนอาจารย์ครับ
อ๋อขอบคุณมากนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะครับ
เดี๋ยวรบกวนอาจารย์ถือถือนะครับ ครับผมขอบคุณครับโอ้ถืออาจารย์ถือให้ผมเลยเอาครับอันหนึ่งสองสามครับผมครับโอ้ขอบคุณกำลังใจจากต่างแดนครับเพิ่นบ่บอกเลยว่าอยู่ไสถ้าเพิ่นบอกว่าอยู่ต่างแดนล่ะ
เออ
<laughs> เอาเอาเอามันมาแล้วนักดนตรีบัดนี้
ออกวัดกัน
ขอบคุณกำลังใจครับจาก เอ ซี ครับโอ้มาแล้วมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับกด subscribe ช่องบาส ลำเพลิน Official ขอบคุณทุกกำลังใจครับพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ